เห็นแล้วภาพ
เฮ้อ
เราจะ
เสียงอะไร ได้ยินเสียงไหม เอาละ เสียงกาว่าวกาว่าวนี่เสียงอะไรนะ
กะว่าวเหรอ
ใช่
กะว่าว
ได้น้องเอื้อได้ยินเหมือนพ่อหรือเปล่า
ใช่
มันอยู่ตรงไหนไม่รู้เนาะ
ชม ต้นไม้
เหรอ อยู่บนต้นไม้เหรอมันเป็นเสียงอะไรคะ
เกียนก
เสียงนกใช่ไหมนกกาเหว่า ลองพูดสินกกาเหว่า
นกกระว่าว
มาร้อง กาว่าวกาว่าวกาว่าวอย่างเงี้ยค่ะ
กระว่าวกระว่าว
ใช่ นกกาเหว่าสงสัยมันมาเขี่ยไข่ตกมาจากรังข้างๆบ้านเราแน่เลยตอนนั้นที่เราเห็นไข่มันตกมา ไข่นกกาเหว่ามันมันแม่มันมาเขี่ยแน่เลยว่าครับว่า เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมคะ อืม อ่ะ
ห้า
ใช่ อันนี้ลูกอะไรคะ
ดู ลูกตา
ลูกตา มันมีให้ใส่กี่อันลูกตาเงื้อดูซิเนี่ยมันมีกี่อันนะ มีกี่อันคะ มีอันเดียวนะ มีหนึ่งอัน ตอนนี้มันใส่ไม่ได้แล้วต้องใส่สีให้มันตรงช่องกันค่ะ เฮ้ยอันนี้ถูกถูกไหมเนี่ยอันนี้สีอะไรนะ
คิดพระ
ฮะเอาดีๆเนี่ยที่พระรับชี้น่ะสีอะไร
สี สีเหลือง
สีเหลือง อันนี้เป็นสีเขียวไม่ใช่เหรอคะ มันคนละสีกันนะ ต้องแกะออกไปใส่ให้มันถูกช่องนะ ตรงไหนคือสีเหลืองใส่ให้ถูกสิคะ
ตรง
ตรงไหนตรงไหน มันมีสองรูอ่ะ นึกว่าเห็นสีเหลืองหรือเปล่านะ เอาสีเหลืองใส่ให้ถูกก่อน สีเหลืองอยู่ไหนคะ หาให้หน่อยค่ะ น้อง อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ สีเหลืองอยู่ไหนนะ
นี่ไง
เอาใส่ลงตรงช่องไหนนะคะ
ไม่เหม็น
ไม่เหม็นไม่เหม็น อันนี้ไม่เหม็นค่ะ อืม เร็วเร็วเร็ว ไม่จะใส่สีเหลืองได้หรือเปล่านะ ให้รออยู่นะเนี่ย
ที่ลองอีกไหมที่ลองอีกไหม
นี่ไงมันมีสองรูเออเห็นมันอยู่ข้างตามันเนี่ยมันมีสีเหลืองหรือเปล่า
ข้าไปไหน
ข้างลูกตามันมีช่องใส่สีเหลืองหรือเปล่าดู
อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน
อันนี้อันนี้ลูกตาข้างๆลูกตาคือตรงช่องไหนที่เป็นสีเหลืองเออเห็นไหม
ห้องช่องไหน
เห็นไหมสีเหลืองเห็นไหมมันมีช่องสีเหลืองสองช่อง
ไหนไหน
มันมี อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้พื้นสีอะไรคะสีอะไร
สีเหลือง
ใช่ใช่แล้วก็จะเอาสีเหลืองใส่ตรงไหนอีกช่องหนึ่ง
สีตาตา จริงไหม
ฮะ
ตาคู่กัน
อ่าฮะโอ้จุ๊บตาเหรอคะ มันไม่ใช่ช่องตาตรงนั้นนะลูกมัน <laughs> แต่ก็ใส่ได้นะถ้าก็อยากให้ใส่ตรงนั้นก็ได้นะ
ฮะแม่มาแต่ว่าเป็นไม่แล้ว
อืม อืม ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
น้อง บ๊ายบายแม่ออยหน่อย ทักทายแม่แม่หน่อยแม่ออย
บ๊ายบาย
แม่ออยสนุกมีความสุขไหมคะ
จบไหมคนถูกไหม
แม่ออยไปนวดมีความสุขไหมถามแม่สิ
แม่ไปนู่นมีคำถูกไหมมา
แม่ออยมีความสุขเยอะๆนะ
แม่แม่ ไม่มีความถูกทุกการจะยืนตาคนคนไม่เดินก็ไม่เอาคนเร็วเร็วเร็วทุกเกจะกินตาทุกทุกโนเฮลุย
ตุ๊กแกจะกินตับใครนะ
กินแต่ไม่เอาคนไม่หลับ
ทำไมตุ๊กแกจะต้องกินตับแม่ออยด้วยอะคะ
รักทุกการนอนไม่หลับทุก ไปกินตับตุ๊กแก ตุ๊กแกนอนไม่หลับ
ฮะตุ๊กแกนอนไม่หลับเหรอคะ ทำไมแกไม่นอนนะตุ๊กแกมันไม่ยอมนอนน่ะ
ยังไม่ลองนอน
ทำไม ใช่
นอนนอนไม่นอนหลับ ตุ๊กแก กระโดดบนเตียง
อ๋อตุ๊กแกกระโดดบนเตียงได้ด้วยเหรอ
ได้ด้วย
อ๋อ
ยังยังมาจะตก
มันจะตกด้วยไหมคะ
มันจะตกด้วย
เจ็บไหมเจ็บอ๋อเจ็บไหม
เจ็บ
เหรอต้องทาหมอทายาหรือเปล่า
เจ้าขยะแม่ แม่ตุ๊กตาชายาให้ลูกไม่ให้ยาตุ๊กก็ล้ำ
เหรอ
เจ็บคอ
เจ็บคางโอ้ย แม่ตุ๊กแกทายาให้ลูกตุ๊กแกด้วยเหรอตอนมันล้มใช่ไหมคะเจ็บตรงคางเลยเหรอคะ
เจ็บตรงคาง
น้องเอื้อเคยล้มลูกตรงไหนเจ็บตรงไหนบ้าง
เจ็บตรงนี้จิ้งจกล้มด้วยเออว่าก็ล้มด้วยผิดชุนก็ล้มด้วยตุ๊กตุ๊กแกก็ล้มด้วย
โอ้ล้มด้วยหมดเลยเหรอคะอืมสงสารไหมสงสารไหม
สงสารแต่ว่าตีจิ้งจกโอ้ยตีจิ้งจก
ฮะ
ก็ร้องไห้เมื่อคืนไง
เหรอแล้วก็ไปตีมันทำไม มันจะเจ็บนะจะไปตีมันไม่ได้นะคะสงสารมัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วบัวแล้วบัวตี ไม่ได้ตี
อ๋อไม่ได้ตี
ไม่ได้ตีที่แล้วบัวแล้วบัว แล้วบัวแล้วแล้วบัวแล้วบัวแล้ว จิ้งจกจะล้มตุ๊กตามตุ๊แม่จิ้งจก แม่ตุ๊กกแม่จิ้งจกไม่ล้ม
อืมแม่ไม่ล้มเนาะ
มาล้ม
อ๋อเก่งจัง
พ่อจิ้งจกไม่ล้ม
พ่อก็ไม่ล้มใช่ไหมคะพ่อจิ้งจกก็ไม่ล้มนะ
ใช่ อยู่อยู่อยู่บนหลังคา
บนหลังคาเหรอชี้ไปดิหลังคาอยู่ตรงไหนคะไหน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 หลังคาตรงไหน ชี้ชี้หน่อยโอ้หลังคาอยู่ไหนนะ
หลังคาอยู่นี่ไง
อยู่นี่ไงเหรออืม ไปฉี่ไหมเราไปฉี่ไหม
ไม่เอา
เอ้าเดี๋ยวมันจะฉี่ใส่กางเกงนะคะเราไปฉี่ก่อนเดี๋ยวมันจะปวดฉี่นะ โอเคไหม ฉี่เสร็จแล้วเราเก็บเก็บตรงนี้กันแล้วเราก็ไปฉี่ชิงช้ากันไหม ส่วนตกลงไหมจับมือกันตกลงตกลงไหม ถ้าตกลงจับมือกัน โอเคไหมคะโอเคไหม ถ้าโอเคจับมือกัน ถ้าไม่โอเคก็ไม่ต้องจับมือกันก็ได้ โอเคไหม
โอเค
อ่าโอเคต้องจับมือกันจับมือจับมือไหนเราต้องเต้องเอามือซ้ายมาจับมือท็อปสิท็อปยื่นมือซ้ายจับอย่างนี้อย่างนี้เลย โอเค ตกลงนะไปเก็บของกันก่อนเก็บเก็บเก็บแม่อ้อยบอกว่าเล่นแล้วต้องเก็บด้วย นี่นี่เก็บอย่างนี้ค่ะอ่าน้องช่วยพ่อท็อปหน่อยนะคะอ่ะเอาอันนี้ใส่ตรงนี้ให้หมดเลยค่ะ ใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ่ะใส่ไปให้หมดทุกอันเลยนะคะแม่ออยต้องดีใจแน่ๆเลยเนี่ยเนาะเล่นแล้วเก็บของเป็นด้วยอ่ะเร็วค่ะจะได้ไปขี่ชิงช้ากันมันจะไม่ทันนะ เร็ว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  เร็ว โห พร้อมไหมยังคะพร้อมยัง
จะจับเจ้าเฉยจะบอกมาแค่บทเดียว มันมันก็ว่า ที่บ้าน
ฮะอะไรนะ อะไรนะคะเพราะเราฟังไม่ทัน
เอาไปไป
อ๋อเออใช้เทคนิคกับพ่อท็อปเหรอคะไม่ยอมเก็บเหรอคะเนี่ยโอ้ถ้าไม่เก็บไม่เสร็จไม่ได้ไปนะชิงช้าเนี่ย น้อง เออ ถ้าเออเก็บไม่เสร็จไม่ได้ไปนะชิงช้าโอ้ไม่ตีมันไม่ตีมันลูกสงสารแมลงไม่ไม่ทำมันค่ะ ถ้าน้องเอื้อทำร้ายแมลงนะ แมลงก็จะมาทำร้ายน้องเอื้อเหมือนกันนะเข้าใจไหม สงสารมันลูกเราเราเราไม่ไปบี้มันนะน้องเอื้อไม่ทำไม่ทำโนโน มันเจ็บนะลูก เอื้อตีมันน่ะมันตายอ่องเลยนะ ไม่สงสารมันเหรอคะ ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ ไป ไม่ทำมันมาช่วยช่วยเก็บเดี๋ยวเราจะได้ไปเที่ยวกันไปมันจะมืดแล้วมันจะไม่ทันนะคะ
อยู่ไหน
ไปชิงช้าไงไปขี่จักรยานไงอยากไป
อยู่ไหน
อยากไปไหม อยากไปไหมถามก่อน
อยู่ไหนแล้ว
มันตายแล้วไงเนี่ยชิงช้าตายอ่องแล้วเนี่ย อ่า
ที่ห้องไหน
อ่ะเร็วเร็วเร็วเก็บเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บให้เสร็จเราจะได้ไปกัน โอเคค่ะ อ่ะเก็บเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อรับช่วยด้วยอ่ะช่วยช่วยกันช่วยกัน เล่นแล้วก็ต้องเก็บช่วยกันนะช่วยกันนะคะ
มีคนไหม
ฮะ
อืมมันมีคนไหม
ที่ไหนคะ
มีคนเที่ยวเชื้อไหม
ไม่มี เออตอนนี้มีละตอนนี้มีละไป
มันมันมีคนไหม
มีมีมีเดี๋ยวถ้าเราไปช้าเราจะไม่ได้นั่งชิงช้านะต้องรีบเก็บให้เสร็จเร็วๆนะ เดี๋ยวก็เก็บเสร็จแล้วไป นี่นี่ต้องจะดู ช่วยกันช่วยกัน เร็ว ช่วยกันค่ะ เอสงสัยไม่ได้ไปแล้วนะ อยากไปอยู่ไหมคะ เร็วเร็วเก็บเก็บเร็วเก็บก่อนเก็บก่อน บาย บายบาย เยี่ยมเลยเก็บเก็บ เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเลยค่ะเก่งมากค่ะ อ่ะเดี๋ยวพ่อช่วยด้วยอ่ะช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน
โอ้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 
อะไรนะ เก็บช่วยกัน อันนี้นี่โอ้มีอันอันสีฟ้านี่นี่นี่เสร็จแล้วรู้ไหมทำยังไงต่อเอาอย่างนี้อย่างนี้มาวางตรงนี้เลย เนี่ยใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้ปิดฝามันไว้ก่อน แล้วก็อันนี้มาวางข้างบนด้วยนะคะน้องเอื้อรู้ไหมคะ เนี่ย อันนี้มาวางข้างบนด้วยนะนี่วางวางนี่วางวางวางก่อนวางก่อน วางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราเราต้องใส่กล่องมันคืนด้วยนะคะ อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะ เอาใส่กล่องเอาใส่กล่อง เนื้อใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหม <laughs> โอเคแค่นี้ก่อนนะคะ